สองกอเนี่ยดูกอไหนจะมีตัวนะตีข้ามไปเลย โดนเลย ตีขึ้นฝั่งครับแล้วลากลงนะ <laughs> หลุดอีกอ่ะแล้วหลุดอีกที่สามตัวแล้วนะ <laughs> ใจเย็นจัด เวลาตีก็ตีขึ้นฝั่งครับแล้วค่อยลากลงช้าๆครับ
ครับ ทีเดียว ออก YouTube กันนะบอลว่า
FC
เนี่ยเห็นไหมเอาสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยว
สวัสดี สวัสดี ก็ แจกเหยื่อไปตัวแล้วครับ <laughs> ให้เป็นลอง <laughs> ก็เป็นเม่นนะครับคือ เอาง่ายๆครับ คือกอหญ้าน้อยครับเกา ตีให้มันขึ้นฝั่งครับแล้วลากลงครับก็เหยื่อตัวนี้ไม่จำเป็นต้องลากเร็วนะครับ ลากกระช้าเลยครับกัดแบบไม่ระแวงเลยครับ ลากลงซัดเลย เม่นแคระครับ ก็ถึงปากมันจะผุบไปครับแต่ว่าปากมันเหนียวครับตัวนี้ โอเคครับผม ก็ฝากไว้นะครับก็มีวางจำหน่ายทั่วประเทศครับตอนนี้ หาซื้อกันได้ครับผม แค่สะกิดก็ติดแล้ว <laughs> สุดยอดครับผม โอเคครับก็จัดมาหนึ่งตัวนะกับกอนะครับเนี่ย คือปลาตอนนั้นเริ่มออกคอกครับเนี่ยลูกคอกมีลูกคอก ฝนมันลงครับปลามันก็เริ่มจะเกิดลูกคอก ก็เดี๋ยวลองเลาะมุมนี้ก่อนเลาะชายก่อน เลาะชายดู นะครับ เลาะริมตลิ่งครับผม คือมีขึ้นน้ำครับคือเนี่ย มีขึ้นน้ำในชายอะแต่ว่า รู้สึกว่าน้ำมันนิ่งครับปลามันก็จะมีทั้งคลอง โอเคเดี๋ยวลองดูนะครับ เริ่มร้อนนะครับแดดเริ่มร้อนจากตรงเยอะก่อน ขาดอีกแล้ว อุ้ย อยู่ไหมเนี่ย อยู่ไหมเนี่ย <laughs> อยู่สายพันธุ์ไกล สายพันธุ์ไกล เอาเวรกรรม ไม่รู้ว่าปลาหลุดป่ะนะ สายมันพันไกลนะครับ โอ้ รู้เนาะอยู่ไม่อยู่ ก็อาจจะอยู่นะครับเพราะว่าวิทย์มันเข้าไปแล้วอะ อยู่ นี่ครับตีล้อไอ้ชายนะครับ คือได้ผลมากเพราะว่า คือ จาก ยังไงอะเหยื่อมันวิ่งแบบแนวแบบจมน้ำเพราะว่ามันเลยทำให้ปลากัดง่าย จุบๆออกเลย เมื่อกี้วิทย์มาแล้ว ปลามันมาไกลนะครับแล้วก็สายมันพันไกลไง ก็แก้อยู่ พักหนึ่ง แต่ก็ปลาก็ไม่หลุดนะครับ คือถ้าเราวิทย์แล้วมันเข้าส่วนที่แข็งครับโอกาสหลุดมันค่อนข้างที่จะน้อยมากครับผมนี่ครับเม่นยางนะ ไซส์ก็เนี่ยครับพอๆกันเลย กัดรถคันวิทย์ครับก็เป็นเหยื่อตัวเล็กครับก็เอาไว้ จริงๆไม่ต้องส่งนานก็น่าจะแบบ ได้เรื่องครับตัวน้อยอย่างนี้ เห็นไหมเหยื่อตัวน้อยครับผมแต่ว่าตัวนี้ก็ ยังไงอะเก็บไปทุกไซส์อะบอกได้คำเดียวว่าทุกไซส์ โอเคครับผมเมนแคะครับ ของมันต้องมีนะผมต้องลองดู โอเคครับ สุดยอดครับผม